สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูส้มโอนะจ๊ะ ส้มโอลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย แล้วก็ดกด้วย ส้มโอ ส้มโอ อืม ดกขนาด มีแต่ดกดก เขาเอาปุ๋ยขี้วัวใส่ ดก เขียวสวย อืม นี่ ลูก นู่นตั้งเยอะเลยเป็นพวงๆเลย ส้มโอข้างล่างก็มี ส้มโอ ดูนะคะส้มโอดกขนาดเอาขี้วัวใส่ปุ๋ยชีวภาพ นี่ นี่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 แล้วก็เอาเศษอาหารที่เหลือเอามาใส่ สวยสวยลูกสวยๆทั้งนั้นเลยลูกใหญ่ๆนี่เราจะเดินไปดูฝัก ต้นเดียวนะคะต้นเดียวนี่ มีต้นเดียว นี่อีกลูก ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ไหมคะใหญ่ไหมลูกสวยด้วย เต็มเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งลูก โอ้ยดกปีนี้ ส้มโอดกขนาดกระดุกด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 ก นี่ นี่ โอ้ปีนี้จะได้เก็บทำบุญแล้ว ปีนี้สงสัยจะได้ เอาไป ใส่กฐินกับเขาแล้วปีนี้ สงสัยจะสุกทันกฐิน เพราะเราเคยเอาไป บ้าน นี้ชอบเอาไปที่วัดเอาไปทำบุญ มีต้นเดียว ต้นเดียวต้นเดียว เยอะด้วย ลูกเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ใหญ่มาก ดกด้วยสวยด้วยลูกสวยๆกินอร่อย กินก็อร่อย ดู ส้มโอส้มโอ ปีนี้น้ำดี ก็เลยดก แล้วก็เอาปุ๋ยชีวภาพใส่ นี่ ส้มโอส้มโอ หลายๆปีมา แต่ก่อนมันไม่ดกอย่างนี้แต่ปีนี้ใส่ปุ๋ยชีวภาพ ก็เลยดก ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า